เข้าไป แล้วก็ตามด้วยชีสแล้วก็ตามด้วยเอ่อน้ำผึ้งนะครับผมเอาละนะครับผมเริ่มกินอาหารได้นะครับกับพวกผมน่านอนเพย์เกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Monster Hunter Wilds นะครับผมและแล้วเราก็กินลาชาเจิมๆนะครับ กินเข้าไปครับสำหรับเนื้อแสนอร่อยงับ น้ำยาเยิ้มเลยอร่อยอืม อ่าพอเราจากนั้นก็อิ่มแล้วนะครับผมอาร์คเวลที่อยู่ข้างหน้าของเราก็พร้อมที่จะต่อสู้นะครับปานพองแมลงวิชาขั้นที่หนึ่ง ปานแมลงนักล่าอสูรอย่างเราเกิดมาเพื่อต่อสู้อยู่แล้วนะครับปิ้วปานแมลง ปิ้วปานแมลง ปานแมลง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 โอ้ยโอ้ยปานแมลง โอ้ยปานแมลงปานแมลงปานแมลงดื่มดื่มเลือดก่อนโอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยต้องดื่มพอนใช้ poison ซะแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ เอ่อ เอ่อปามเอ่อร้อนว่ะร้อนร้อนหายาหายาหาไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำดื่มก่อนทำไมเลือดลดตลอดวะเนี่ยแม่งเอ้ยไม่มีน้ำดื่มนี่ว่ะ เอ้ยอยู่นี่ไงน้ำดื่ม เอาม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 า ไม่ได้ไม่ได้น้องน้องดื่มน้ำเย็นก่อนดื่มน้ำเย็นก่อนนะครับทุกคน คูดิ้งดื่มเข้าไป อ่ามาพร้อมสู้พร้อมสู้พร้อมสู้แล้วพร้อมสู้แล้วมาฟิว ได้ปานของแรง ปานเหินหาววู้ฮู้ กระโดดไปฟู้ฟู้ ปานเหินหาว อย่าโดนอกอ่ะ โอ้แย่แย่แย่ แย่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 เอาไหมเอาไหม ดื่ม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 ดำดื่มดำ ผงผงหิวหมูหิวหมูหิวหมูกัน หิวหมู ปิ้งปิ้งหิวหมูไม่ต้องแตงไม่ต้องแตง ปานเหินหาวปานเหินหาว ปู้เอาหนีไปแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยวะ โดนตบไปสองที <laughs> กระโดดไปกระทืบ วู้ฮู้ ปานเหินหาวอ้าวดบเฉยเลย เอ้ยมันมันฟาดมามันฟาดมาเอาว่า ปาน เอา ปานของมาแรงกระบวนท่าที่หนึ่งปานเหินหาวเฮลิคอปเตอร์โอ้ยกระเด็นอีกแล้วกู จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ใจเย็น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  ดื่ม poison ก่อน นี่ระเบิดระเบิดเอาระเบิดไปกินแล้วกัน จงรับระเบิดไป ขว้างระเบิดไปแล้วบึ้มอ่ะ มันห่างฟาดมา โอ้ยกู ดื่ม poison กี่ขวดแล้วเนี่ย บ กระบวนท่าที่หนึ่งปานเหินหาว ปานเหินหาว เหาะไปเหาะมา landing ตุ้ม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันฟันรัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆปุ๊บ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 ฟัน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 รัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆปุ๊บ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 เรียบร้อยมีการดูดเดือดระพาดฟัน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 รัวๆฟันวิชา ปานแมลงยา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 วิชากระบวนท่าที่สองคอปเตอร์พองคอปเตอร์ เหินหาวโอ้โอ้โดนคำรามตกใจเย็นใจเย็น เหินหาวกระโดดหลบโอ้ย ใจเย็นใจเย็นหนีก่อนหนีก่อน ดื่ม potion ดื่ม potion ปั๊บ วิ่งเข้าใส่ศัตรู อ้า กระเด็นกูเอาเฮ้ยเพื่อนตายเหรอเอาเพื่อนไม่ได้ตาย เราเนี่ยจะตายดื่ม potion ดื่ม potion ดื่ม potion ไปกี่ขวดแล้ววะเนี่ยขวดไปกี่ขวดแล้ววะเนี่ยดื่ม potion ขวดเล็ก ยิงไปยิงไปเพื่อนยิงไปเฮ้ย เออโอ้เพื่อนขี่หลังอยู่เออขี่หลังไปเพื่อนขี่หลังไป อืม อืมฟันหางมันขาดฟันหางมันขาดฟันหางมันขาดขอหางมันหน่อยขอหางมันหน่อยขอหางมันหน่อยขอหางมันขาดหน่อย ขอหางมันขาดหน่อย ขอหางมันขาดหน่อย เออเออยิง ยิงยิงไปผ่านแมลงกระโดดปุ๊บ ควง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  ปะเอ้ยไม่โดนอ่ะอืมเราโดนด้วยโดนเอาฟันหลบซ้ายหลบขวาสู้ตาย สู้ตายฟันฟันฟันหางเล่นหางเล่นหางเดียวเล่นหางเดียวนี่ parry เป็นไงเจอกู parry โอ้โหใครดูออกใครดูออกมากใครดูไม่ออกวะไม่ดูไม่ออกไม่เป็นไร เจอ parry เข้าไป อืมอืมบินตามบินตามได้ไหมเฮ้ยฟู เอาเป็นว่าเออ เดี๋ยวเราเราเราดาบก่อนดาบไม่ค่อยคมเท่าไหร่เออไป ไม่ต้องช้าอย่าช้าอยู่แย่แล้วรีบตามไปสิครับ ไปไหนแล้วอ่ะ ไปไปตามมันไปตามมันไปเออ เขาเรียกว่า ระบบนำทางระบบนำทาง สวยงามสวยงาม เอาละ ผ้าคลุมฟูไป เหาะ อย่า เอาไงปุ๊บ ฟัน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  เออเอา เอาอะ อืม เอาไงเอาไงฟัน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 รัวฟัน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 รัว ฟันรัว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 ฟัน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 รัวฟันรัวฟันรัว ฟันรัว ฟันรัวฟันรัวฟัน ไปที่หางไว้ก่อน ไปที่หางมัน ปึ๊บยิง นี่ล่ะล่วงไปแล้ว ฟัน ฟันหางมันเอาหางไม่ขาดเอาหางไม่ขาด เอาหางไม่เอาหางไม่ขาด ล่วงไปแล้ว ฟันฟันฟัน ฟันฟัน ฟัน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  ฟัน เรียบร้อยอู้หางไม่ขาดแต่ตายซะแล้ว โอเค จบ เฉือนเฉือนเนื้อครับเฉือนเนื้อมากินเอ้าหางขาดอยู่ปะ เฮ้ยหางขาดนี่หว่า ได้เคี่ยวมันได้เคี่ยวมันนะครับผม จบอ่าหางมาด้วยเออนึกว่าหางจะไม่ขาดแต่แล้ว โอเค อ่ะแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่มันกระตุกมากนะครับไม่สามารถเอ่อไอ้นี่ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อน รักกี้กันทุกคนสวัสดีครับลาอาร์ควิล <laughs> อ่า